สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสบายดีครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อากาศมาร้อน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตถนน ทางลัดระหว่างกิ่งแก้ว 25/1 ไปจนถึงถนนกาญจนาภิเษก 39 เป็นระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ประมาณนะประมาณ ขณะนี้สร้างเสร็จไปประมาณได้ 80% แล้วครับ ฝั่งที่มาจากกาญจนา ประมาณสัก2 กิโล ก่อนถึงโรงพยาบาลจุฬารัตน์เขาลาดยางเรียบร้อยเลยครับ เขาลาดยางเรียบร้อยเลยครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ถนนสี่เลนลาดยางเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือบางส่วนครับ เหลือบางส่วนประมาณสัก1 กิโลนี่แหละยังไม่แล้วเสร็จ ส่วน1 กิโลก็มาจากโน่นแล้วมาจากถนนกิ่งแก้วซอย 25/1 จากโรงพยาบาลจุฬารัตน์วิ่งมาประมาณสัก1 กิโลยังไม่แล้วเสร็จนะ แต่ก็กำลังทำอยู่ วิ่งผ่านมาสักพักหนึ่งก็จะมาเจอถนนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝั่งโรงงานเจโมน่ะลาดยางเรียบร้อยนะครับ ลาดยางเรียบร้อยแล้วรถน้อยวิ่งคล่องตัวสบายสบายหมู่บ้านแถวนี้ก็ยิ้มแฉ่งเลย หมู่บ้านสุภาลัยก็สบายสบายเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านได้สบายเลยครับ ถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วครับ ยิ้มแฉ่งยิ้มชื่นละมื่นกันเลยหมู่บ้านแถวนี้ แต่ก่อนนะฝนตกน้ำท่วม วิ่งลำบากทุกวันนี้ก็กลายเป็นถนนลาดยางนะครับ สมกับที่รอคอยมานานครับ ก็เหลือประมาณ 20% ก็จะเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ก็สบายสบายถนนสี่เลนวิ่งคล่องตัว สบายสบายรถไม่ติด ช่วยแก้ปัญหาจราจรได้เป็นอย่างดีครับ มันเป็นทางลัดระหว่างกาญจนาภิเษก 39 ไปจนถึงกิ่งแก้ว ซอย 25/1 นะครับถ้าใจ <coughs> ขอไปครับถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็ปากทางเข้าจุฬารัตน์ 9นั่นแหละมาจนถึงโรงงานเจโมภาษาบ้านๆพูดกัน อันนี้คือส่วนนี้นะส่วนโรงพยาบาลจุฬารัตน์9นะยังไม่แล้วเสร็จ ก็เหลือประมาณสัก1 กิโลเนี่ยส่วนนี้ ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย ยังไม่แล้วเสร็จ ทางเจ้าที่เขากำลังทำงานอยู่ ก็ทำงานกันไปเรื่อยๆสุขครับ วันนี้ก็วันหยุด วันนี้ก็วันเข้าพรรษาเขาก็ยังทำงานอยู่ ไม่ได้หยุดพักผ่อนครับ วันนี้วันเข้าพรรษา รถน้อยคล่องตัวครับนี่รถเจ้าหน้าที่รถ ทางการทาง พนักงานเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่กำลังทำอยู่ วันนี้วันที่1 สิงหาคม วันเข้าพรรษารถน้อยคล่องตัวครับ วิ่งสบายสบาย ถ้าใครอยากใช้มาใช้เลยครับ ช่วงนี้รถไม่ติด ขับมาใช้ก็ได้เลย ทางลัด กิ่งแก้ว 25/1 มาทะลุซอยกาญจนาภิเษก 39 แล้วก็วิ่งออกทางคู่ขนาน กาญจนาภิเษกได้ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนก็ตามสบายเลยครับ รถไม่ก็มีครับรถน้อยคล่องตัวครับ เชิญมาใช้บริการได้ตามสบายครับ ถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาดยางเรียบร้อย กลายเป็นถนนสี่เลนวิ่งสบายๆรถไม่ติด คนแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้คนที่ใช้ทางลัดแถวนี้ก็ รอคอยมานานครับ ก็สมดังใจปรารถนา และเมื่อถนนเสร็จแล้วก็วิ่งสบายๆโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ